เป็นไงเล่นลื่นไหลค่อยๆค่อยๆ แถวนี้ อันตราย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แน่นหนาครับแล้วก็กดลงไปเลย อุ้ย ด้านหลังตัวเคสเลยโอ้โห บอกเลยว่า นรกแตกครับฟังเสียง ASMR แกะการ์ดจอกันดีกว่า สวัสดีครับทุกคนพบกับ adpok จัดสเปคคอมกันอีกแล้วนะครับวันนี้ adpok ก็จะพามาประกอบคอมเล่นเกมประกอบคอมทำงานนะครับเครื่องนี้สามารถ stream ได้ลื่นไหลหรือว่าเราจะเอาไปทำงานทั่วไปทำงานออฟฟิศตัดต่อรูปภาพตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นสามารถทำได้สบายๆเลยแหม adpok รู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่า adpok ไม่ได้ทำคลิปประกอบคอมแบบนี้นานแล้วนะครับแต่ถ้าทุกคนชอบดูแบบนี้นะครับพิมพ์คอมเมนต์มาเลยนะครับถ้ามีคนสนใจเยอะ adpok จะมาทำให้ดูกันบ่อยๆเลยดีไหมครับทุกคนถ้าใครอยากให้ป๊อกทำคลิปนี้บ่อยๆกดไลค์แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ adpok ได้ทำคลิปประกอบคอมบ่อยๆนะครับส่วนถ้าใครสนใจอยากสั่งประกอบคอมจาก adpok หรือว่าซื้อโน้ตบุ๊กกับ adpok นะครับก็ทักเพจหรือว่าจะแอดไลน์มาเลยก็ได้นะครับประกอบคอมลงวินโดว์ลงเกมให้พร้อมใช้เลย เอาล่ะวันนี้สเปคคอมที่ป๊อกจะพามาดูนะครับเดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆแล้วกันตัวนี้ก็เป็นตัว i3 12100 นะครับแล้วก็การ์ดจอเป็น 1650 เมนบอร์ด B60M ใส่ M.2 ได้ 2 ตัวเลยนะครับ M.2 ความจุ 500 กิกแรมสีขาว 16 กิกนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะพามาประกอบคอมกันเลยนะผมของทุกชิ้นเป็นมือหนึ่งนะครับรับประกันเริ่มต้นตั้งแต่ 1 ปีถึง 5 ปีแล้วแต่ตัวอุปกรณ์นะครับแต่ส่วนใหญ่จะประกันอยู่ที่ 3 ปีนะครับอ่ะตัวนี้กล่อง NEXT นะครับก็คือ CPU อ่ะ CPU แท้ๆเลยนะครับต่างกันแค่ตัวแพ็กเกจกล่องนะครับแล้วก็ซิงค์ระบายความร้อนในบางรุ่นนะครับอย่างตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อน จะเป็นซิงค์ดำหรือว่าซิงค์เทาตัวนี้เป็นซิงค์ดำนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่า บางรุ่นมันจะเป็นซิงค์เทา การระบายความร้อนมันจะต่างกันนะผมถ้าซิงค์ดำมันจะ ระบายความร้อนดีกว่าเพราะแกนในการดูดความร้อนเป็นแกนทองแดงนะครับ นี่ครับ CPU ตัวนี้เป็น i3 12100 นะครับตัวนี้ตัดรหัส F ออกไปแสดงว่ามีการ์ดจอในตัว CPU นะครับมี iGPU ด้วยนะผมช่วยทำให้เรา stream ได้ดีขึ้นหรือว่าใช้ในการอัดหน้าจอขณะทำงานก็ได้เช่นกันนะครับผมช่วยแบ่งเบาภาระคอและ thread CPU นั่นเองนะผมถือว่าดีมากๆเลยนะครับใครที่มีงบนะครับก็แนะนำไปเล่นตัวที่ไม่ได้ลงท้ายด้วย F นะครับการใช้งานจะ รองรับหลากหลายกว่านะครับ มาดูในส่วนของซิงค์ระบายความร้อนกันครับ นี่ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับจะไม่ได้ปั๊ม Intel นะครับจะไม่ได้ปั๊ม โลโก้ Intel จะเป็น ติดสติกเกอร์เฉยๆแต่ถ้าเป็นกล่อง Intel แท้เป็นสีฟ้าๆมันจะปั๊มโลโก้ Intel นะครับแต่อันนี้คือไม่ได้ปั๊มนะครับแล้วก็แกนทองแดงผมการระบายความร้อนเหมือนกันนะครับต่างกันแค่หน้าตาแล้วก็เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็มีซิลิโคนระบายความร้อนให้เราแล้วนะครับแต่ถ้าใครที่มีซิลิโคน ดีกว่าก็ เอาทิชชู่เช็ดออกแล้วก็บีบซิลิโคนใหม่ก็ได้เช่นกันเอาล่ะทีนี้เมนบอร์ดตัวนี้นะครับ B660M SDV เป็นเมนบอร์ดเผื่ออัปเกรดในอนาคตมันต่างจากเมนบอร์ดตัว 610 ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดู เราเอาน็อต M.2 มา1ตัว โอเคครับนี่ ปึ๊บออกมา นี่ครับ ข้อแตกต่างที่แบบเห็นได้ชัดเลยก็คือมันจะใส่ M.2 ได้2ตำแหน่งนะผม1 2แล้วก็เป็น M.2 Gen 4 X4 แล้วด้วยนะผมรองรับ M.2 ความเร็วสูงนะแล้วก็สามารถใส่ M.2 Wi-Fi นะครับนี่ถ้าใครอยากให้เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรารับ Wi-Fi ได้เร็วแรงเราก็ไปซื้อการ์ด Wi-Fi ของ Intel มาใส่ก็ได้นะครับนี่ใส่แรมได้ปกติ2แถวนะครับ แล้วก็ พอร์ตการเชื่อมต่อด้านหลังนะครับนี่เราสามารถต่อหน้าจอเพิ่มได้อีกถึง3หน้าจอเลยนะครับเพราะว่า CPU ของเราเนี่ยมันมีการ์ดจอในตัวนะครับแต่ถ้าใครเลือกใช้ CPU ที่ลงท้ายด้วย F จะไม่มีการ์ดจอในตัวเพราะฉะนั้นเราจะต่อจอแยกพอร์ตตรงนี้ไม่ได้นะเห็นไหมครับมี Type C ด้วยถ้าเป็นบอร์ด S610 เนี่ยจะไม่มี Type C นะครับอันนี้คือข้อแตกต่างแบบเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะแล้วก็ trick นิดหน่อยนะครับตัวนี้ถ้าใครจะเลือกเมนบอร์ดที่เอามาประกอบกับ CPU Intel Gen 13 นะครับถ้าอยากประหยัดงบยังไม่อยากจะซื้อเมนบอร์ดที่ราคาแพงพวกชิปเซ็ต700 ขึ้นไปเนี่ยเลือกเป็นพวก600 ซีรีส์ก็ได้นะครับ แต่ต้องดูสติกเกอร์ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ถ้าเราไปซื้อหน้าร้านนะมองหาสติกเกอร์ Gen 13 Support Ready เนี่ยนะครับเวลาเราใส่ CPU Gen 13 มันจะได้ไม่ต้องอัปเกรด BIOS นะครับนี่ต้องดูดีๆด้วยนะครับเพราะว่าบางคนเอ้ยซื้อ CPU Gen 13 มาแล้วไปซื้อบอร์ด B660 นะครับพวก600 ซีรีส์แต่ไม่ได้ดูสติกเกอร์ปรากฏว่าใส่ CPU Intel Gen 13 แล้วเปิดติดแต่ไม่ขึ้นภาพก็มีนะครับต้องดูดีๆด้วยนะครับแต่ถ้าซื้อกับ adpok ไม่ต้องห่วงเลยครับ adpok ก็อัปเดต BIOS ให้เรียบร้อยเลยนะครับอ่ะ ทีนี้เราก็จะมาประกอบ CPU กันเลยนะครับแล้วก็กดนะครับปุ๊บ กดแล้วก็ดันมาทางนี้ผมกดปุ๊บแล้วก็ปุ๊บยก เรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็เอา CPU มาใส่เลย ทดสอบ drop test ดีไหมฮะทุกคน นะครับเราก็ดูสลักดูสัญลักษณ์มันดีๆนะครับแล้วเราก็ใส่ลงไปเลย วางดีๆนะครับอย่าให้มันไปโดนเข็ม เรียบร้อยครับแล้วก็ลองจับเขย่าดู แน่นหนาครับแล้วก็กดลงไปเลย อุ้ย กระเด็นอัตโนมัตินะครับทีนี้เราก็ งับปุ๊บ นี่ก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยครับการติดตั้ง CPU เป็นไงครับโอ้โหง่ายกว่าปอกกล้วยเข้าปากอีกทีนี้เราก็จะมาติดตั้งแรมคอมพิวเตอร์ครับปุ๊บปุ๊บนี่ครับ ปลดตรงนี้นะ2ฝั่ง เมนบอร์ดบางเมนบอร์ดมันจะปลดทั้ง2ฝั่งแต่เมนบอร์ดของ ASRock ปลดแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวตรงนี้จะปลดไม่ได้นะครับ โอเคแรมนี้ก็จะเป็นแรมยอดนิยมเลยนะครับตัวนี้ XPG D50 นะครับสวยงามสีขาวไฟ RGB สวยงามมากสามารถปรับโหมดไฟผ่าน ซอฟต์แวร์ตรงนี้ได้นะครับผมของผู้ผลิตเป็นบอร์ดว่าจะเป็น Gigabyte MSI ASRock ได้หมด มาดูหน้าตาแรมครับ สวยงามดูเป็น gaming มาก นะครับ XPG ไหมแล้วก็มีสีขาวขุ่นตัวนี้ก็จะเป็นไฟ RGB นะครับแล้วก็ดูง่ายกันดีครับดูง่ายแล้วก็เอาไปเสียบเลยง่ายๆครับ อ่ะเริ่มเลยแล้วกันนะครับ นี่ เรียบร้อยครับผม เห็นไหม ทีนี้เราก็จะมาติดตั้งซิงค์ระบายความร้อน CPU กันแล้วก็เตรียมมานะครับแล้วก็หมุน หมุดให้มาทางขวามือนะครับปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะครับแล้วทีนี้เราก็เอาตรงนี้ครับนี่สายไฟเลี้ยงพัดลม เอามาเสียบกับตรงนี้ครับมันจะเขียนว่า CPU fan โอเค ทีนี้ เดี๋ยวเราเอาซิงค์ใส่ก่อนแล้วกันนะครับ วางให้ตรงตำแหน่ง เรียบร้อยครับพอวางตรงตำแหน่งเสร็จแล้วเราก็กด จะดังแป๊กนะครับ มันดังปิ๊กปิ๊กปิ๊กโอเคครับเขย่าแน่นหนานะครับทีนี้เราก็เช็คด้านหลังนะครับว่าหมุดลง สลักดีหรือเปล่านะครับนี่ลงเรียบร้อยนะครับ ทั้ง4มุม ทีนี้เราก็เอา นี่ครับมาเสียบเลย ตรง CPU fan นี่เท่านี้เราก็ติดตั้งแรมแล้วก็ CPU พร้อมกับพัดลมระบายความร้อนเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมง่ายๆแบบนี้เลย ต่อมานะครับเราก็จะติดตั้งตัวเก็บข้อมูลนะครับใช้เป็น SSD M.2 PCIe 4.0 เลยนะครับนี่ความจุ 500 GB นะผมลงเกมได้หลายเกมเก็บไฟล์ได้เยอะๆเลยนะครับนี่แล้วก็ เอามาใส่เลยนะครับใส่ไม่ยากครับปาครับนี่แล้วก็ดูนะครับนี่ครับ M.2 Hyper M.2 แล้วก็เสียบเลยครับปึ๊บนี่แล้วก็ กดตรงนี้ ทีนี้เราก็เอาน็อตนะครับที่เราแยกไว้ตะกี้นะครับอยู่ในซองนี้เอามาขัน ปุ๊บ จะเป็นน็อตเล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็หาไขควงที่เหมาะสมเอามา ขันเข้าไปง่ายๆ นี่ทีนี้ก็เหลือแค่เอาตัวเมนบอร์ดนะครับ ไปใส่ไว้ในเคสเท่านี้ก็ เกือบจะเสร็จแล้วหรือเปล่า เอาละครับหลังจากที่เราเตรียมเคสเรียบร้อยแล้วนะครับผมการถอดฝาข้างเคสการใส่ supply นะครับอันนี้ก็เราก็ร้อยไฟเลี้ยง CPU มารอนะครับแล้วก็ร้อยไฟเลี้ยงเมนบอร์ดมารอใส่ back I/O panel เรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็เอาเมนบอร์ดที่เราประกอบเสร็จนะครับ เอามาเสียบเลย เอาติดติดติด โอเค ที่ผมร้อยสายไฟเลี้ยง CPU ร้อยสายไฟเลี้ยงเอ้ย <laughs> ทำไมเสียงเหนือวะร้อยสายไฟเลี้ยงเมนบอร์ดมารอเพราะว่ามันจะได้ใส่ง่ายนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคนะใครจะไปใช้ก็ใช้ก็ได้เช่นกันนะครับ ปึ๊บ back I/O panel ปึ๊บ แล้วก็เสียบไปอย่างบรรจง บรรจงเต็มบรรทัด เรียบร้อยครับผมนะทีนี้เราก็ ค่อยเอาสายไปไว้ตรงนู้น นี่ เป็นไงทุกคน ได้แล้ว ฮะทีนี้ก็ขันน็อตนะครับน็อตเมนบอร์ดหน้าตาเป็นยังไงเรามาดูกันก็ หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะทุกคน นี่ครับหน้าตาน็อตเมนบอร์ดมันจะเป็นแบบบางๆแบบนี้ แล้วเราก็ ขันไปเลยนะส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่ประมาณ4มุมนะครับผม1 2 3 4แค่นี้ก็อยู่นะครับเมนบอร์ดเราไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้น นะครับนี่ตัวนี้ก็ได้นะเอาเท่าที่มันมีรู2 4 6ประมาณ6ตัวนะครับส่วน เคสวันนี้ที่แอดป๊อกเอามาใส่เราจะไม่ได้ เอาสายพวก front panel ร้อยมาข้างใต้บอร์ดนะครับเพราะว่าตัวเคสกับบอร์ดใส่พอดีเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอามาโยงใส่อีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่กันให้ดูเนาะ เดี๋ยวป๊อกจะขันน็อตให้ดูเป็นตัวอย่างสักตัวหนึ่งก่อนแล้วกัน ก็ขันให้มันครบ6ตำแหน่ง นะครับ เรียบร้อยครับผม1ตัวที่เหลือไปใส่กันเองแล้วกันนะในส่วนต่อมานะครับแอดป๊อกก็ได้ทำการเสียบสายไฟต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น front panel USB ด้านหน้าเคสแล้วก็ที่เสียบ Audio Jack ด้านหน้าเคสเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เผื่อสายไฟเลี้ยงการ์ดจอมาไว้ด้วยนะครับในส่วนของการเสียบนะครับจริงๆแอดป๊อกก็ทำคลิปแยกไว้แล้วนะครับเดี๋ยวยังไงแอดป๊อกจะแปะคลิป แนะนำไว้แล้วกันนะครับอ๋อต่อมาครับเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของด้านหลังตัวเคสเลยโอ้โห บอกเลยว่า นรกแตกครับ เดี๋ยวแอดป๊อกจะพามาดูสายแต่ละสายกันดีกว่านะครับอันนี้ก็จะเป็นสายที่มาจาก power supply นะครับแล้วก็จับขมวดกันไว้ประมาณนี้นะครับนะเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ทุกสายนะครับใช้แค่สายเดียวเองนะครับก็คือสายโมเล็กนะครับในส่วนของไอ้ตรงเนี้ย1 2 3ก็คือมาจากพัดลมด้านหน้าเคสนะครับเอามาต่อกัน3อันแล้วก็สายที่4ก็คือเสียบสายไฟเลี้ยงทีนี้พัดลมก็จะทำงานแล้วนะครับต่อมาไอ้สายเล็กๆเนี่ยก็คือพวกสาย front panel นั่นแหละนะครับแค่มันยังไม่ได้เก็บมันก็เลยดูรกๆหน่อย แล้วก็ในส่วนของสายนะผมที่ห้อยระยงระยางอยู่ตรงนี้ นะครับก็คือสายไฟ ARGB นะครับเอาไว้ sync กันกับตัวบอร์ดนะครับสามารถปรับไฟผ่านตัวเมนบอร์ดได้นะครับแต่นี้ผมไม่แน่ใจนะว่าตัวเคสซูนามิเนี่ยถ้าไม่ได้เสียบ สายเนี่ยไฟมันจะทำงานหรือเปล่านะครับถ้าไม่ทำงานแสดงว่าต้องเลือกบอร์ดที่มันรองรับการเสียบสาย ARGB หรือไม่ก็ไปซื้อ controller แยกนะครับผมมันถึงจะมีไฟนะครับถ้าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะผมว่ามันจะมีไฟไหมแต่ผมว่า เดาไม่ออกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูตอนเปิดอีกทีนึงจริงๆก็ แค่นี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเหลือแค่เก็บสายแล้วก็เสียบติดตั้งการ์ดจอนะครับเอาล่ะเดี๋ยวทีนี้เพื่อไม่ให้คลิปมันยืดเยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวป๊อกจะพาไป ติดตั้งการ์ดจอแล้วก็เดี๋ยวไป test คอมกันเลยครับก่อนที่เราจะติดตั้งการ์ดจอนะครับเราก็ต้องหักตรงนี้ก่อนนะครับมันเป็นสลักนะ นี่หักออกครับ ปึ๊บปึ๊บบางเคสมันก็จะไม่ได้หักง่ายแบบนี้นะครับบางเคสก็อาจจะติดตรงพวกภาคจ่ายไฟนะครับหรือว่าบางเคสก็ต้องขันน็อตมันก็แล้วแต่เคสที่จะออกแบบมานะครับไม่ได้ทำเหมือนกันทุกเคสนะ อ่ะเรียบร้อยทีนี้เดี๋ยวเราจะมา แกะการ์ดจอครับผม การ์ดจอที่เราใช้นะครับก็เป็นของ Inno 3D GTX 1650 นะครับราคาย่อมเยา ราคาไม่แพงนะผมเน้นประสิทธิภาพนะครับแอปก็ได้ออกมาจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ของใหม่มือหนึ่งนะครับเอี่ยมๆเลย เรามาฟังเสียง ASMR แกะการ์ดจอกันดีกว่า นี่ครับหน้าตา 2 พัดลมนะครับแล้วก็ต่อไฟเพิ่มตรงนี้1หัวนะครับแล้วก็สามารถต่อหน้าจอได้สูงสุด3หน้าจอกินสล็อตการ์ดจอ2สล็อต ด้านหลังเป็นแผงวงจรเลยไม่ได้มี backplate เพื่อความสวยงามแล้วก็ป้องกันฝุ่นนะครับเวลาเราจับก็จับประมาณนี้นะครับอย่าไปจับพวก แผงวงจรอย่าไปจับพวกตรงนี้นะเอาละเดี๋ยวทีนี้เราจะมาประกอบการ์ดจอลงบอร์ดกันแล้วก็จะมาเอาการ์ดจอลงเป็นบอร์ดกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยแล้วก็ดูตรงนี้ด้วยนะบางเคสมันล็อกไว้นะผมต้องคลายสลักก่อนนะครับอ่ะทีนี้เราก็หยิบการ์ดจอมาเลยครับ จับวางนะครับแล้วก็เอา สีเหลืองๆตรงนี้นะครับเสียบเข้าไปสล็อตตรงนี้นะอ่ะปลดสลักมันก่อน เดี๋ยวเราก็ยก สลักตัวนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆ อ่ะทีนี้กดครับผม เรียบร้อยครับเสร็จแล้วการติดตั้งการ์ดจอเห็นไหมแล้วก็เช็คดูนะครับว่าสล็อต มันเสียบสนิทดีหรือเปล่ามีสีเหลืองๆโผล่มาไหมถ้าไม่มีแสดงว่าโอเคครับเรียบร้อยต่อมาครับเสียบสายไฟเลี้ยงการ์ดจอ ดูสลักดีเสียบมันตรงก็ ปั๊บ เสร็จ ทีนี้เราก็เอาน็อตนะครับน็อตมาขันยึดการ์ดจอน็อตที่เราใช้นะครับก็จะเป็นตัวเดียวกันกับตัวที่ ยึดกับ power supply นะครับแล้วก็ขันให้มันตึงๆมือก็พอไม่ต้องขันแน่นมากนะครับเพราะว่าบางทีเราขันแน่นมากการ์ดจออีกฝั่งหนึ่งมันจะยกนะครับผมฝั่งปลายมันจะยก1ตัวทีนี้ก็เหลือลง Windows นะครับลง Windows แล้วก็ ลงเกมก็เสร็จนะครับเอาเป็นว่า adpok จะลัดขั้นตอนลง Windows แล้วกันนะครับแต่ถ้าใครอยากให้ adpok ประกอบลง Windows ด้วยเนี่ยก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ adpok จะได้ทำเสร็จสรรพภายในคลิปเดียวไปเลยเดี๋ยวทีนี้เราจะตัดไปขั้นตอนที่เรา เตรียมจะทดสอบเกมเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวโอ้โหลืมให้ดูนะครับหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับไปเราไปทดสอบ Warzone 2 กันครับตอนนี้นะครับเราก็ set up เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมทดสอบเกมเนาะมาดู หลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับสรุปว่าพัดลมก็เปิดติดปกติเลยนะครับแต่จะปรับโหมดไฟผ่านโปรแกรมไม่ได้นะครับเพราะว่าเมนบอร์ดไม่ได้รองรับการปรับโหมดไฟ ARGB นะครับถ้าใครอยากปรับโหมดไฟผ่านโปรแกรมนะครับก็ต้องเลือกเมนบอร์ดตัว gaming นะครับที่รองรับการเสียบไฟ ARGB นะครับ ส่วนด้านหน้าเคสนะผมก็ดูสวยงามครับ นี่อารมณ์เหมือนเคส Corsair นะเอาจริงๆทุกคน <laughs> เหมือนเคส Corsair มากตัวนี้สามารถเอาออกได้ผมเหมือนเลยเหมือนเป๊ะครับเนี่ยนี่ครับเห็นไหมเอาออกได้ผมมันเป็นสลักนะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นฟิลเตอร์กรองฝุ่นนะครับ ข้างในก็ประมาณนี้เลยเอาละทุกคนเราไปทดสอบกับ Warzone กัน